ครับครับไม่ใช่นี่หว่า
งัดงัดงัด ใหญ่ไม่ใหญ่ลุกเลยอะ อะไรวะ
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่
ตบปากให้ดูหน่อย นี่จับอย่างนี้ดิ ปลาตัวใหญ่อ่ะติดเต็บอย่างนี้ก็สวย
เนี่ยสวยตัวนี้ว่ะ
เตือนเตือน
เอาไปเลี้ยงว่ะ
เตือนเตือนมีเรื่องแล้ว
แต่ตัวเลี้ยง
ดู เขาอยู่ข้างๆอ่ะดูดิ เกี่ยวหมด
เกี่ยวโคนหางแล้วกัน
อันน่ะ
นั่นแหละ
มันถุงหนาไม่เป็นไรเนาะ
ตรงหนาอยู่
น้ำไม่ไหวอะดูดิ
ออกแรงหน่อย
โอ้โห ไม่ใช่เราอยู่รถอยู่ข้างบ้านแล้วนะ
สองถุง ครับนะครับ ครับผมเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะออกไปหาปลากับข้าวเหมือนทุกๆครั้งนะครับ แล้วไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ หมายใกล้ๆบ้านนะครับ นี่ก็จะมาอยู่ สามท่านแล้วก็ลูกชายคนหนึ่งนะครับแล้วติดตามกันไปนะครับ ว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ มันจะติด
ต้องให้พี่ชิดปลูกให้
มาแล้วครับ
ต้องให้ ตายปลุกให้แล้วเนี่ย หมานดี
มาอีกแล้วนะครับทริปนี้ทริปเท่าไหร่จำได้ไหม
อ่า
จำได้ไหม
ผมมาทริปที่3ทริปที่2นี่โอ้โหเกือบตาย
ท ริปล่าสุดก่อนนี่ก็อ้วกแตก
ไม่ได้อ้วกเลย
แข็งรอบนั้นมาแข็งอยู่
แข็งแต่ก็เกือบตายใช่ไหม
แต่เกือบเริ่มเหลืองแล้วอ่ะ
ตายแล้วเกือบไม่รอดตายแล้ว
เริ่มแบบนั่งกลืนน้ำลาย
เป็นกันหมดเลยทั้งลำ รอบนี้เอาจะพยายามเอาให้นิ่มๆเลย ไม่ไปไกลครับวันนี้ครับอยู่นะครับหมายปากล่องนี่เอาหาปลาเก๋าก่อน ช่วงนี้น้ำมันดีอยู่เอาก่อน น้ำมันยังไม่เชี่ยว เดี๋ยวถ้าน้ำเชี่ยวเราค่อยหนี เราต้องเอาอาศัยแบบนี้น้ำเชี่ยวเราหนีน้ำเบาเราฮุก
เอามาหมดเลย
เผื่อไปโดนไอ้กุศลาอีก
นั่งทับอยู่ไอ้ที่เมียง อยู่นี่เองอยู่
นี่ ในที่สุดเราก็มีนะครับของฝากนะครับ
อย่าไปไว้ใกล้
จากนั้นนะเขาเฮ้ยเอาแมงมุมมาด้วยเหรอ
เก็บไว้นานมาก
เก็บไว้นาน
ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วอ่ะ ไม่ได้มาเลย
นะครับ นี่ครับเป็นกล่องใส่เครื่องมือนะครับน้าเขาเอามาฝากนะครับนี่ครับ หาซื้อไม่มีครับแถวบ้านไม่มีนะครับพอดีน้าเข้ามาเขาก็เลยเอามาฝากนะครับจะเก็บไว้ใส่เครื่องมือนะครับเอาลูกเอายัง
เงินไหน เงินรางวัล
รางวัลไม่มา
นะครับกำลังเตรียมตัว ไม่ไหวครับไม่ไหวครับป๋าไวๆมาม่าไม่เอานะ <laughs> ป๋าเลย นะครับ เฮ้ยทำไมมันวิ่งไปนู่นน่ะ
อย่างเงี้ย
เฮ้ยอ๋อ
อะไร สีขนเหรอ
ไอ สีขน
ขน
โอ้ย
หนูบอกแล้วมันต้องโดนอ่ะที่มันว่ายวนอยู่เนี่ย
ขนนี่มันขึ้นน้ำเด้งเด้งเลย
โอ้ยแถนึกว่าไอ้โฉม โอ้ยใส่นี่เนาะ จัดเลยไหมวาซาบิ
จับ
บอกแล้วมันวนอยู่แถวนี้แหละ
แปลก
เยอะ
อะไรอะไร เอาอะไรขึ้นมาเขาเอาปลาขึ้นมาตัวเองไปเลี้ยงปลา ฮะ ตายแล้ว
มีแถวนี้เต็มไปหมดเลย แหม
มา
หางแข็งแล้ว
สีขนเกาะลูก ปล่อยนะ ปล่อย
เลี้ยงไว้ก่อนแล้วปล่อย
<laughs> โอ้โหโอ้โห เก่า
เกมเก่าครับวันนี้เกมเก่า
ใส ใสใสสวยๆน้ำเบาแล้วเนี่ยเราไหลได้ เนี่ยเดี๋ยวน้ำช่วงน้ำเบาๆเราก็กิน น้ำเชี่ยวเราค่อยหนี
นี่เกี่ยวโคนหางแล้วกัน
อายเขาน่ะ ยืนเลย ตัวนี้ยืนน่ะน่าจะใหญ่โบยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว โมย
เขาสวยด้วย
แจ๋ว เก่าครับ
เอาแมงกะพรุนหน่อยป่ะพ่อ
อ่ะ
ฮะ
ฮะ นี่ สวยสวยสวย
เฮ้ย
คีไหม
วางในน้ำน่ะไม่แน่น่ะ ไปจับปลาป่ะพ่อเหมือนเมื่อวาน
เก๋าไหมเก๋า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 
เก๋าคู่เลย
เก๋าคู่เลย โม
มาเป็นพวง
ย นี่
โอ้โห มีติดคีบหลังด้วย
ให้ยก ให้ยกยก
ดูดิ
นี่ครับ
มีติดคีบหลังด้วย
เก๋าคู่ แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่จะไปไหนน่ะ ฮะเฮ้ยมันอยู่ที่คนมัดเบ็ด
โอ้อะไรจ้ะ
อะไรวะทางนี้ร้องอะไร
ร้องทำไม กดออกที่ร้องทำไม
ติดแล้ว นะครับ อ่ะบรรยากาศ ขี่ไหมลูกล้วงไหม กินลึกนะ
ปิดปากอีกแล้ว
ตะกั่วเนี่ยเวลาตะกั่วตกชอบกระตุกเบ็ดตาม
กินลึกมันกินลึกมันดึงไม่ได้ปากเก๋ามันแข็งต้องใช้ครีมแย่
อ๋อ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
นั่นไงวิธีเดิมอีกแล้ว
มานี่มานี่มานี่ มานี่ปล่อย
พาไป โอ้ ไม่มีแรงแล้ว
นี่ไม่งั้นมันไม่อ้าปากนะครับต้องจับแบบผมนะครับ ไม่งั้นมันไม่อ้าปาก
ดูนิ้วด้วยดูนิ้วด้วย
นะครับนี่นะครับมันพองอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องยั้งนะครับตบไปเลยเอาให้ร้องโอ้โอ้ยเลย ที่เหมือนที่พ่อบอกมา
โอ้ย
ลูกหมึกครับลูกหมึก
เมื่อวานตัวเล็กกว่านี้อีก
เมื่อวานรุ่นนู้นน่ะ
นั่นอะ
นู่นหลายตัวครับ
แค่มองไม่เห็นอะ
เป็นลูกหมึกลูกหมึกหอม
ก็บอกของ
โอ้เย็น
1 2 3 4 5โอ้ฝูงนี้เป็น10นู่นนะป๋า เยอะเยอะเยอะนู่นน่ะ
เรียบเลยนะ
ใช่
ตะวันออกลงแล้วว่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ไปได้สบายเลย
ลมมาแล้วครับนี่ครับขอบดำๆนะครับ ลมมานะครับนี่เรือเราหมุนแล้ว นี่แหละครับ
ไปเรื่อยๆ
นี่ ลมมาแล้วครับนี่ครับ
เย็น
ที่เป็นขอบนี่ครับลมเย็นๆมาดูเสื้อผมสะบัดนะครับ มาแล้วครับ
ฟัดเลย
ป๋าบอกไม่ใช่ปัญหา แค่นี้เนาะ
ไม่ปัญหา
มีมากูก็วิ่งเนาะ
โอ้ยบ้านอยู่ใกล้ตรงนี้ว่ายน้ำก็ถึงแล้ว
ไอ้ยา ทำไมผมไม่ว่ายกับป๋าหรอกนะ
เนี่ย
ผมไม่ว่ายกับป๋าหรอกเหนื่อย ติดเติบอย่างนี้ก็สวย
เนี่ยสวยตัวนี้ว่ะ
เตือนเตือน
เอาไปเลี้ยงว่ะ
เตือนเตือนมีเรื่องแล้ว
แต่ตัวเลี้ยง
ดู เขาอยู่ข้างๆอ่ะดูดิ เกี่ยวหมดแล้วมั้ง
อุ้ยมันยังนั่งหลับเลย
ตัวใหญ่จับไปดีตกน้ำนะปลดเบ็ดแล้วดีดตกน้ำนะมันชอบเป็นนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ทอดกรอบๆสดน้ำตอนเย็น
ปล่อยไหม
ฮะ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยลงตะกร้าก่อน
ปล่อยลงตะกร้า เก่า ไหนเห็นแวบๆเมื่อไหนเมื่อกี้เนี่ยโยนมาไปแล้วเหรอ เก็บใส่แล้วเหรอ
อยู่นี่
ไหนเอามา ตัวใหญ่แล้วนะ เฟี้ยงใส่น้ำกระจายแหละ ต้องเฟี้ยงนะไม่โยนนะ <laughs>
ยังไม่ได้อีกอ่ะ
เอาครับ
กดเบรกนะเดินรอบไป3 ชั่วโมง
เอาอย่ากดสิ มันยังไง ตัดอีกไหมไหนให้หมอดูสิหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
<laughs> เอ๊ นั่งมองเขานี่ คันก็ใหญ่นะ ดูขึ้นนี่เต็มไม้เต็มมือดีเกินดูดิ ดูใกล้ๆดูเขา
พอได้ไปก่อน
<laughs> นี่มาครึ่งวันแล้วนะอ่อยเขาไปก่อนนะ โอ้โหเขาเล่นตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวไปดูกันตอนเย็นครับไผเป็นไผ ลายพอยลายพอย นี่เป็นทริปนี้ก็จะอยู่ในร่องปลาเก๋าในวันที่รอบที่สี่วันที่สี่แล้วเนี่ย ในร่องนะ เก๋า ไปที่อื่นไม่ได้ที่อื่นไม่มีปลาเก๋า
นี่หว่า
ฮะ ลุ้นใหญ่
เก่งตัวแต่ผักเลยใช่ไหม
เอ้ย ว้ายไอ้ลิง
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยจะเกิดกับเขาสักทีไอ้ลิง ไม่เป็นไรปลาเหมือนกันนับหนึ่ง
ยังไม่เห็นตัวเลยครับ
ไม่กินกดเฮ้ยตัวแดงๆตัวแดงๆ
เก๋า
เฮ้ยเก๋าโว้ย มานี่มานี่เอาโว้ย
โอ
ไหนไหนไห้นไหนไหนให้กล้องดูงามๆหน่อย
ย กล้อง
โอ้ย
โอ้ย
จับอย่างนี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้จับปากจับปากจับปาก
เนี่ยนะ
ไม่จับปากล่างครับ
ไฟหม้อไฟ
จับปากล่างอ่ะ
เลือก
ไม่ต้องใช้ผ้าก็ได้ไม่จับปากล่างนี่ไง
เนี่ยนะ
นี่จับอย่างนี้ครับจับอย่างนี้ไม่ นี่เราจับอย่างนี้เลยนี่
อ๋อไม่งับหรอ
ไม่งับหรอกนี่
อ๋อ
นะครับ
มัน
อันนั้นจับไว้นะ
ถ้าโดนอย่างเงี้ยมันไม่มีแรงแล้วครับ
จับไว้นะเดี๋ยวผมจะปลดกัน แล้วปลาไหลอย่าจับนั่นนะปลาไหล
จับปาก โอ้โห
งับมาเลยนะโอ้โหยังเหนียวเนี่ย
โอ้
หย่อน โอ้โห เอาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปเราก็จะปล่อยแล้วนะครับ
แน่นอนว่ะ ใช่ปล่อยเลยปล่อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อย
<laughs>
ลงตะกร้า
เอา โอ้โหตัวนี้เว้ย
โอ้ย
โอ้ยเกือบกิโลนี่ป๋า
โอ้ย ใช่
โอ้ยตาย
ตัวนี้ได้แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวไซส์ 3 โลเนี่ยเดี๋ยวดูดิ
ฮะ
ไซส์3 โล
ว่าอะไร3 โล
ไหน
ไหน
อันนี้ได้3 ตัวอยู่
<laughs> เอา
โอ้ย
ถ่ายรูป ถือดีๆใช่ครับจับท้ายทอยอย่าให้มันปากบนมันงับเราได้
จับ จำแน่นเลย
ถ้าเราเชิดขึ้นอย่างเงี้ยมันจะไม่มีแรงสู้เราแล้วปลาเก๋าหันข้างๆดิ หันข้างๆอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ช้อนหางหน่อยเหมือนมีน้ำหนักหน่อย
เออ เออใช่
โอ้โห
เก็บไปลงเก็บไป
สุดยอด ปลาชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้า <laughs> จ๋าจ๋า
โอ้ย
โอ้ยหลงมาได้ไงวะ
มีมันเป็นปลา
โอ้โห วางกดเหลือเกินเนาะโว้ยนึกว่ากุศลากินสไตล์เดียวกันเลยเอากิโล
ปะการังนะ
2 ขีด
2 ขีด
ปะการังมันอยู่ไง
นี่ต้องเห็นไหมตัวอย่างนะ
เก๋าเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไซส์เกือบโลงี้เขาขึ้นมา
เอาแล้วเก๋าจริง
ฮะ
เก่าครับ
ไหน หมอ ยัดเข้าปากตัวที่เขาได้เมื่อกี้ได้เลยอ่ะ ดูเปรียบเทียบกันเนี่ย
แดดไล่แล้วเนี่ย
รุ่นลูกเลยอ่ะ
ขอฟ้าหน่อยพี่
สุดยอด นะครับเน้นเราสนุกเอาฮาเหมือนเดิม นะ แย่เล่นกันไปนะครับ สนุกสนานไป
นะครับเก๋าครับไม่ใช่นี่หว่า
งัดงัดงัด ใหญ่ไม่ใหญ่ลุกเลยอ่ะ อะไรวะ
โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
หางบวง โอเค เก๊กหล่อหน่อยเหมือนเมื่อเช้าหน่อยนี่ <laughs> โอ้ย
จะย้ายฟากแล้วนะ
ผู้ใหญ่จริงเนาะไอ้เก๋าตัวนี้เนาะ
โอ้
โอ้โห ดูดิ
ฝีมือจริงว่ะ จะได้
ไม่อร่อยหรอกครับ
ฝีมือที่ไหนพกกีเฉย
นะ ปลาเก๋าส่วนมากตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่อร่อยหรอกปล่อยนะ
ปล่อยเลยปะ
ไม่อร่อยตัวเล็กกันเนื้อมันนุ่มดี ถ้าตัวใหญ่ๆส่วนมากเนื้อมันจะเหนียว โอเคไหมปล่อยไหม
ลาซิกนะลาซิกนะ
<laughs> เจ้าตัวเขาไม่พูดไม่จาเลย
เอาไป
บอกให้ปล่อยเขาไม่คุยกับเราเลย
แล้วปล่อยแล้วผมเอาตัวใหญ่นี่
นี่อย่า
ลาซิกนะลาซิกนะ
มาถึงครบรอบมันแล้วอ่ะ
ครบรอบมันอีกแล้วเนี่ย
เพราะว่าปลา
ใช่ปะ นะ
มาแถมมาด้วยแถมมาด้วย
สองตัวสองตัว
รอบเดียวหมดพอดีอีก
แถมมา
ยุทธพลาดได้ไงวะเนี่ยวะ
เป็นเหมือนพ่อเลยวะ
หัวเรือดูเลยเขาปล่อยให้ปลากลืนเบ็ดไปยันท้องนู่นน่ะ ล้วงอีกแล้ว ซื้อครีมมาทำอะไรนั่นน่ะ ครีมล้วงดิ คิดอะไรอยู่เนี่ยเอามือไปล้วงปากมันเดี๋ยวมันก็งับเอา กระตุกกระตุกนั่นไงครีมอ่ะ
เก็บทรงไม่อยู่
ขีดมินิ
<laughs> พินิจพิจารณาดีเหลือเกินเขา ครับ
ปล่อยมันก่อน
ปล่อยมันวิ่งได้ปล่อยวิ่งไปก่อนเดี๋ยวมันก็มา
ตามแน่ๆเลย
ไม่ต้องลูกไม่ต้องตามไม่ต้องตามเดี๋ยวมันก็มา
เอาอยู่
ไม่ต้องตามเดี๋ยวมันก็มา
ชัดเลยยังไง
อะไรวะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้หมูเจ้าหมุนไป
มันวิ่งอย่าไปสนใจมันอย่าไปเบรกมันดิปลามันกำลังแรงอ่ะ
ต้องหนีว่า
นี่สวิงเราอยู่ในห้องครับ
เดี๋ยว
ยังไม่เห็นตัวหาสวิงแล้วครับ
ตะวิ่งก่อนตะวิ่งก่อนใหญ่ปลาตัวนี้ใหญ่
มันเป็นเคสนะมันเป็นเคสนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาตัวนี้
ไม่ต้องไปเบรกนะไม่ต้องไปเบรก
ต้องเมกปล่อยอย่างนั้นเลย
ช่วงเย็นเผื่อมันผิดคิว
ใหญ่ปลาตัวเนี้ย
นะครับ
นู่ไหนไหน
มายัง
เฮ้ยมั่วจังว่ะ
ไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้หูทำไมก็ไม่รู้
ร้องอย่าร้องเลย
เออ
นู่นน่ะ
โอ้ยนู่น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 ไอ้สร้อยไอ้สร้อยไอ้สร้อย
ใช่
ไอ้สร้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่น ระวังระวังไม่ดึงมานี่ดึงเข้ามาเลยครับเอามารวบมานี่เลยเอามาผมจับให้ ใครจะตักมาเอาอย่ายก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 เอาสวิงมาสวิงปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เร็ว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 อย่ายกอย่ายกอย่ายกมันติดหนาอยู่ดีนะมันเป็นไอ้สายไทลินละมัดเองอ่ะ มาโอ้ย
เฮ้ ยมาจนได้นะ
มาแล้วผิดชิว
ฝีมือ
อ่ะ
ผิดชิวผิดชิว
ใช่ว่ะเป็นมุนจะเป็น
โอ้โหผิดชิวจนได้วะ
โอ้ยเราลงก่อนว่ะ
มาทุกรอบมีผิด
เอาโทรศัพท์ให้พ่อ
โอ้ย จะไปทำไมวะ
แก้มแก้มใช้ผ้าใช้ผ้าใช้ผ้า
น้ำแรงด้วย
ใช้ผ้าแก้มมันคม ครับ ปลดเลย ปลดเลย โอเค ต้องใช้ผ้า ดีนะ ติดตรงปากหนามันอ่ะ เห็นไหมเก็บไปเก็บมาวิ่งไม่หยุดสุดท้ายก็ได้เหมือนเดิม
ตอนได้เป็นตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอปลาทำไมมันอยู่ในตะกร้าตัวเล็ก
ตะกร้ามันใหญ่กว่าปลา แล้วเรายกขึ้นมาตัวมันใหญ่ไง
ฟอง
เอาออกไปแล้วก็
ปลาล้วนๆปลาล้วนๆ กระจายกระจาย ทีมงานครับ
เอาไป
ตอนแรกบอกให้ปล่อยเนี่ยตัวเนี้ย มันกินไม่อร่อยหรอกตัวมันใหญ่เนื้อมันเหนียว เนื้อมันเหนียว
ไม่เอาเดี๋ยวเราเก็บไว้อะ
เอาทอดให้แมว ไม่กินหรอกมันเหนียว กองยัง ปะ ไปแกล้งพี่เขาอีก ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ ปลาก็ตกไม่ได้กับเขา ได้แล้วได้ปลาที่ เขาไม่กินกันนะ เดี๋ยววันที่9เจอกันใหม่ เอาแก้ตัวใหม่
ไม่ตัวใหญ่สุดแน่
นะ ไม่ดูในคลิปหัวเราะกากาก แหมเป็นไอช่อนนิดหน่อยก็แจ๋วเลยนะ
เทเลย
เทก่อนนะเทไปนู่นเลยเดี๋ยวให้พี่เขายกออกมา นี่ ให้มันลงตะกร้ามั้งดีวะ
กล้ามันเล็ก
โอ้โห
ปลามันเยอะ
ปลาเก๋าเราแยกหมดปลาเก๋านี่ครับผลงานของพวกเราวันนี้ นะครับพอได้สนุกสนาน เก็บกันไปเรื่อยๆครับ เหลือเยอะเหลือเยอะ โอเค
พอๆกับเมื่อวานเลย
ฮะ อุ้ย โอ้โหปลาเก๋า
ดิ้นออกหมดเลย
ดิ้นออกหมดเลยอ่ะ ปลามตายเนี่ยนะ
นั่นแหละมันดิ้นออก
เอาไม่เทนี้เราจะได้แยกง่ายๆให้
ปลาเก๋าเยอะกว่า
อันไหนแยกก็แยกไปสิ
ดูให้ดู ครับครับ
ผิดอีกแล้ว
พูดอะไรไม่ได้เลย โดนหมดเลยเว้ย เราไม่มีพวกเลยอ่ะ
ตัวนี้มาได้ไง
นะฮัลโหล เขามือหมาน่ะทำอะไรก็โดนอ่ะ นะครับดูได้สิคนมาตัว
รอบหน้าแก้ตัวใหม่เด้อ
โอ้ปลาเก๋าเราได้เยอะดีกว่า
ไม่ได้ปลานิลด้วยเนี่ย
ใครตกปลาเก๋าได้อ่ะ ว้าลอยก็ <laughs> เปลือกคนหล่อไหม โอ้ยนี่คนเขาตกในโอ้โหในคลิปเขาก็บ่งบอกอยู่โอ้ดึงเอาดึงเอาดึงเอา
ปลาเหลืองอยู่ข้างล่างหมดเลย
เดี๋ยว
หมดละไป
3 นาทียัง3 นาทียัง ไปเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวล้างน้ำคาวก่อนครับ สายยางสายยาง ปลาเก๋าครับเฉพาะปลาเก๋านะครับ มีสีขนเกาะตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋าอันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับโอ้ อันนี้นะบอกอย่าไปทอดให้แมว กินวาซาบิ ว่าไงไหวไม่ไหว เดี๋ยววันที่9นะอีกนัดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋วอีกแล้วนะ
คลิปด้วยสมาชิกครบปะเนี่ย ครบใช่ไหม
ล้างครับ ทำความสะอาด
เข้าเดือนหน้าไหม
ตัวใหญ่อยู่ข้างล่างหมดเลย
นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นล่ะ
โชว์ตัวเล็กๆไว้ข้างบน
เอาโน้นเอาโน้นมาดูด้วยดิโน่นโน่นโน่น
อ้าว
เออ
ลืมเลย
ลืมได้ไงตัวนั้น
เออ
เฮ้ยเอาลูกปลาไปวางไว้นู่นเฉย
เออ นู่นนู่นปลาไว้นู่นเออ นี่
โหทีเด็ดอยู่นี่
ผิดคิว โอ้ยจะลืมอยู่แล้วเมื่อกี้นี่ โอ้โห
โลครึ่งช่างแล้วตะกี้
เออ
น้ำเย็นนะ
พอแล้วมั้ง
1520
ได้ ไปขนของขึ้น นะครับ ไปยกขึ้น โอเค อ่ะ ไหวอยู่หรอก คิดผิดแล้วอยู่ข้างบนน่ะ ถ้าอยู่ข้างล่างเขาได้เปรียบ <laughs> ข้างล่างเขายกสองคนนะข้างบนยกคนเดียวนะเป็นไง
ไหวไม่ไหวแล้วแต่มึงเลย จบแล้วอ่ะ
<laughs> ไป
ต่อไป เดี๋ยวไป
นะครับ
เกียร์ข้าวมันจับ
นะ
นั่นแหละ
มันถุงหนาไม่เป็นไรเนาะ
ตรงหนาอยู่
น้ำไม่ไหวอะดูดิ
ออกแรงหน่อย
โอ้โห ไม่ใช่เราหิ้วรถอยู่ข้างบ้านแล้ว
สองถุงวะ
ถึงว่าเลย เทบัมลงไปเลยแต่เดี๋ยวดำเลยแต่เดี๋ยว
ถุงเดียว
ถุงเดียวไหม
อีกถุงนะใส่อีกถุงนึงคนละยี่ห้อกัน
หนักอยู่นะ
มันน่าเกลียดถุงมันไม่สวยเรา
จะได้ไม่ต้องแย่งไง เออ
คนดูไม่สวยคนอื่นดูเลยเดี๋ยวไม่สวยเรา
มันไม่สวยนะ
มันไม่สวย
เรากินปลาเราไม่ได้กินความสวย
เอ้ยเอาสวยก่อน
มา เดี๋ยวปลาแทงอีกนะปลา
อะไรว่าอยู่ในเลปลาไม่แทงมาขึ้นฝั่งปลาแทงว่ะงามจังว่ะเลย
<laughs>
เก๋าเก๋า
ปลาอะไรตัวเนี้ย
ฮะ
ไหนนี่
ไหนเรา
เหยื่อมันก็อักออกมาเนี่ย
นั่นออกมาเรียบร้อยกินไปแล้ว